สวัสดีครับพี่น้องปองปกพี่น้องปองปายแฟนคลับ FC ที่น่ารักทุกท่านครับพี่น้อง นะครับพาพี่น้องมาเบิงบรรยากาศตอนนี้รถ บัสเรามาแล้วนะฮะพี่น้องปีนี้ต่อสู้เลยนั่งรถบัสพี่น้องนั่งรถบัส นะครับ รถมาแต่ใส่พ่อนี่
เท่าไหร่ครับ
โอ้รถลอยเอียดพี่น้อง รถมาแล้วเขาก็ขึ้นแล้วผู้น่ะหลายผู้หลายคนพี่น้องพร้อมเด้ มื้อนี้ออกงานมื้อแรกแหกหมาน
มันจังไรมันตะกอนท่านเดียว
ฮะ
มันตะกอนท่านออก
แมน เป็นรถพัดลมพี่น้องหนึ่งน้องเพลง น้องปืนเอาเขาให้ขึ้นอยู่แล้วนี่
โอ้ย ได้คน
<laughs> โอ้ย เห็นพัดลม น้องไพรินโอ้ ครับปาด ครั้งแรกบ่นี่ ครั้งแรกบ่
ก็ไม่ครั้งแรกค่ะ
ไม่เอาไปกับหมอลำครั้งแรกไม่ใช่เหรอที่นั่งรถบัส
แต่ว่าไม่มันอีกฤดูกาลยังไงคะ
โอ้เอาโอเคพี่พยายามเข้าใจ แม่โอ้ต้องไปคุ้มดิ
ค่ะ
เพราะว่าน้องเขาเอิ่นว่าอย่าง
น้องขี้ดื้อ
ยังเป็นเด็กอยู่ต้องมีผู้ปกครอง คอย ปกปักรักษา <laughs> เอาผู้ใดนี่ แม่พญาคนใหม่
วันนี้
ครั้งแรกไหม
บรรยากาศคันแรกเลย
ปกตินั่ง
ใช่ก็ติดรถไปด้วยกันกับ
รถ ปีนี้ก็คือนั่งรถบัสเต็มตัว ก็เหมือนต่อโชคไง
เลิศ
มันก็โอเคเด้อว่าบ่ได้เด้เนาะ
เลิศว่าเปียกมันเลิศเนี่ย
สีฮอนก็นี่อีกเราจะได้เจออะไรอีกเยอะแยะมากมายแต่ว่า บรรยากาศแบบนี้มันจะสนุกเดี๋ยวจริงๆเราจะสนุกไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ
นะฮะหลายคน นะอุ้ยแต่ว่าเบาะก็ยังว่างอยู่แต่ว่าเราก็ยังขึ้นไม่ครบทุกคนหรอก
ทุกคน
บางคนวันนี้ก็เอารถส่วนตัวไปก่อนก็มี นะครับ สู้ๆ ผู้ใดล่ะสู้นี่
จับที่ในกลุ่ม
หญิงโรด
เพราะว่าห้ามจับที่ไปเอง ก็ให้ไปตามที่ที่แก ให้ในกลุ่ม
คุณนะ น้องขอนแก่น ครูมีมีโอ้คือเด็กกินเข่าวทั้งรถว่าท่านได้กินเข่าว มื้อนี้งาน
ผ้าปูบัลลังก์เพิ่งเสร็จ
โอ้ครับ งานไฟใหม่อีกแล้ว
ไฟไหม้
ไปสู่ไปครับพี่น้องครูมีมี่โอ้ย
อะไรถึงหน้าฉัน
สาวราชอน วันนี้วันแรกเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมแบบว่าออกงานเจ้าภาพวันแรก มาคิดโดนเนี่ย
มันก็ไม่เท่าไหร่
อ๋อไม่เท่าไหร่เพราะว่าเราแบบว่า เราเป็นดาราเดินสายอยู่แล้วเนาะ ปกติเราก็เดิน
ไม่เชิง
เดินไป
ไม่คิดถึงคนบางคนเหรอ
อยู่นู่นแล้ว
โอ้
ไปขึ้นแล้วก็หาร่าง
ปาดผู้ใดนี่
คนสวย
ป้ายังอยู่น้ำมู
อยู่ลูกอยู่
ว่าท่านได้ไปใส่ดอกพี่น้องแม่ดวงดาว สาวอีสานคนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมปีนี้เพิ่น
เฒ่าก็
สวยกว่าเดิมนะ หมายความว่า รู้จักเขาเอิ้นว่าการแต่งตัวพัฒนาขึ้นนู่นนั่นนี่เห็นบ่แม่
ค่ะ
ปีแรกเขากะ ประมาณหนึ่งเนาะแม่เนาะปีนี้เขากะพัฒนาขึ้นนะ
พัฒนาไปเรื่อยๆ อยู่นำลูกนำเต้านี่ล่ะ บ่ไปไสดอก
แม่น
หมุนอยู่นำกันนี่ล่ะ
นั่นออกแล้วรถบาดเนี่ย น้องรถออกแล้ว
อยู่นำกัน
โอ้
ยังยัง
ไอ้นี่จักเขาสิไปอันนั้นดอก รถไอ้เฟส ข่อยก็เลยข้ามท่าข่อยไปนำรถ
แต่ว่าบอกเขาแล้ว
แม่น
เอาเด้อ วันนี้เตรียมตัวค่ารถไว้เด้อ
เออ
อัน
กระเป๋าบ่นี่
ย่างไปหาเก็บ
กระเป๋ารถ
แอดรถ แอดรถ
แอดรถ
ไปหาเก็บค่ารถดีกว่า
อันผู้ใดล่ะ
เดี๋ยวรถไหนเดี๋ยวเอา
เออ
พูดแล้วต้องพูดเรื่อง
ภูเวียงชุมแพ ทางไกล
โอ้
เอาคือบ่ได้รถบ่ได้ไปทางพุ่นเด้
เอาผ่านกะเชื่อ
ไปอยู่ไป
ขึ้นแล้วแม่
ฮะ
ไปขึ้นแล้วแม่
เอาเขาสิเล่นเส้นสาขาแม่
เอาเส้นธนาคารมันบ่มีเส้นไปพุ่นติเดี๋ยวนี้
อ้อมไปกาฬสินธุ์พุ่นติ
ก็ที่อ้อมไปทางพุ่นแล้ว
เอาเขามาขอนแก่นมาอีก
เออ
เอา
โอ้เนาะ
สร้างมาเป็น
เอา จังซี่ ค่อยขึ้นแล้วแม่ เฮ็ดจั่งใดสั่น
เอา
เออ ค่อยงั้นค่อยกระจายละดิ
เอาขึ้นก็จังไดมันบ่รถไว้ไปแหม่
เอากระซ่างแล้วค่อยนั่งแล้ว
เอากระซั่นอัน
เอากล้าไล่ข่อยลงอยู่บ่
บ่กล้าไล่ดอก ลูกค้าเนาะ
เออ
เอาสิ ถ้าไปก็สิคิดค่าพิเศษ
เออ
ค่าอ้อมมาภูเวียงก็สิคิดนำ 500
ห่วย มันสิแพงกว่าหมู่แท้
เอา ห่วย เขาเก็บผู้ละ 10 บาทตอนนี้
เอา
มันรถตามสายทางเนาะ
เออ
เอา มันโดยสารจักบาทกับซ้ำนั่นล่ะ กับ 10 บาทซ้ำนั่นล่ะ
ว้าย 500 พุ่นแล้วเนาะ มันกลายเป็นน้ำมันนี่ เออ เส้นนี้เขาเลียนไปสกลพุ่นลงภูพานพุ่นเลย
บ่แม่นว่ามันมอ เออ บ่
น้ำมันจะว่าลิตรจักบาท
บ่แม่นน้ำมันมอไซค์เด้นี่ รถ
ตัวไหนตีอ้อมกลับขึ้นมาภูเวียงอีกเนาะ
กะซ่าง กะซ่าง จะได้กะ 10 บาทซ้ำเก่าว่าข่อยได้นั่งแล้วข่อยกะไรเนี่ย
เอา
ลูก
คนหยังมาหยาบมามึน
มาหยาบแต่ผู้ลูกค้าแม่วิ เอาจังซี่ ถ้าไปลงยางเอาซะไป
เอาจังซั่นติ 10 บาทคือเขาว่าเขาลงยาง
เออ
ค่ามานั่งตาก
ค่ามานั่งตากพัดลมแล้วพัดลมนี่ก็เปียงอะไรนี่
เออ เอา
กินน้ำมันไป 3 ลิตรแล้วนี่ ถ้าเปิดพัดลมให้ทออยู่ซื่อๆนี่ก็ได้
เห็นมันถูกตายโลด เปิดพัดลมเขาเดียวกิน 3 ลิตรแล้ว
ไปบัดนี้
เบิ่งบรรยากาศ
รถเฮาก็สิ
ไปเบิ่งข้างหน้าบัดนี้
เออ
อันนี้แม่นผู้ใดนี่
หลากหลายพี่น้อง
โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่อว่าจังได๋ล่ะนะนาย ตะวัน โอ้ มันหาเพื่อนเด็กกับแม่นะ
เดี๋ยวเฮาก็จะเดินทางแล้ว
แม่ชื่อดาว ลูกชื่อตะเวน
เราจะเดินทางแล้วนะครับ จะเดินทางแล้วนะครับผม จักหน่อยรถเฮาก็สิออกนะครับ ใช่ล่ะ ต่อโชคสิขับเองนะครับ ต่อโชคจะเปิดดู YouTube แป๊บหนึ่ง 5 นาที แล้วก็จะพาเพื่อนๆขับไปงานนะฮะ ไปเบิ่งรถก่อน รถเพิ่นสิออกคือกันบ่นั่น รถเฮ้านะครับ ป้ายทะเบียน อุ้ย นี่ละพี่น้องรถสีออกน้ำเงินน้ำเงิน ต่อสู้กับนั่งหมองนี่เลย
อันนั้นกล้องไผ่นะเพื่อเอาขึ้น
ไม่ของอันนั้นมันของไก่ย่าง เดี๋ยวเขาจะเอารถอันนั้นมาอยู่
กดสองข้าง
บรรยากาศ แมนที่แรกข่อยก็สิไปน้ำเขาล่ะ ข่อยได้นั่งขึ้นนั่งได้มองได้หยังแล้วข่อยเลยข้านท่า
กดสองข้างการขึ้นยืน
โอ้ <laughs> เกิดเหตุการณ์อุบิเหตุขึ้นมา เออ
เรียบร้อย เปิดหน้าต่างไงเจ้า ครบแล้ว ครบแล้ว นั่งอยู่ บอกเลยเปิดหน้าต่าง
อ๋อมันมีแนวดูบ่
ข่าวบอก
เขาไปบอกคนอ่ะ
เขาเปิดเขาเอ็นก่อนยังไง
มันเอ็นบ่ได้ ใช่ มันก็เท่านี้เลย ถ้าเอ็นก็จะเบียดกันไง
เ
เวลานอนน่ะ ไม่เวลานอนน่ะ เขาไม่ได้นอนนี่เด็กเขานอนพาดขากันเด้ใช่
เอาขามาไกล
ก็ไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแต่คนนอนนี่นี่คนนอนนี่
พี่น้องครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้นะครับ พี่น้องครับบรรยากาศเดี๋ยวสิไทยพี่น้องเบิ้งเรื่อยๆนะครับ